ไม่ผิดอะไร
อ่ะทุกคนครับมาถึงศูนย์ช้างทองคำแล้วครับโอ้ รู้สึกว่าบริเวณนี้เคยเป็นป่าหญ้ารู้สึกว่าโล่งแล้วนะ มาอยู่วันสองวัน พี่มานัท พี่มานัท ทำไมดูโล่งอย่างนี้ด้านหน้าเป็นยังไง
เตรียมงานเตรียมงานครับ
อ๋อเตรียมงาน
ครับเป็นไงครับพื้นที่จอดรถ สะดวกสบายทีนี้
โอ้เหรอ
ครับ
เออดูแล้วดูสิ ผมเลยไปจอดอยู่ฝั่งนู้นตอนเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าแต่ก่อนมันเป็นป่าหญ้าเนาะ
อ่า ครับทีนี้คันแรกมาจอดนี่คือต้องประเดิมด้วยนะ
อ๋ออันนี้ฝรั่งเอามาฝากลูกหนึ่งหยิบเลย
โอ้ได้ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เอาเอาไปสองลูกก็ได้เนี่ย
ครับ
มาจากวัดเนี่ย
อ้าว
วัดปลูกเอง
เออ
เห็นพี่บอกว่าไม่มีของฝากผมเลยหิ้วมาเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทั้งข้าวสารอาหารแห้งทั้งปลากระป๋องนี่
เดี๋ยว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 
ฮะ
เฮ้ย
เอาไหนปลากระป๋องปลากระป๋องต้องลงนี่ด้วยนะ
ปลากระป๋องเหรอ
เออ
ปลากระป๋องกำลังส่งอีเมลมาเอาฝรั่งไปก่อนมันเนี่ย
โอ้ย
แค่นี้ก็แกล้งกันบ่อยเจ้าอ่ะฮะ
เออ
หาเรื่องวะหาเรื่องวะ
เอา
เออ
ไม่ผมเห็นว่าคนมาใหม่ผมก็ให้เกียรติทุกคน
อ๋อ
แต่อย่ามาปัก
ไอ้ยังผมพูดอย่างเงี้ยนะพวกนี้
แต่อย่าไปปักปั๊มกันคนเราอยู่ด้วยกันมันต้องดีต่อกัน
นั่นเห็นไหม
รักกันไว้ดีกว่าเกลียดกัน
รักกันไว้เถิดแล้วเกิดร่วมแดน
เออ
แต่ผมก็ไม่อยากให้ใครได้ดีกว่าผมเท่านั้นเอง
ไทย ค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะพี่รักเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เป็นคนแบบนี้
จำไว้นะคนแบบนี้นะ
ครับ
เออเออ
ผมรักทุกคนไงแต่ไม่อยากให้ได้ดีกว่าผมแค่นั้นเอง
ของเราทุกคน
อ๋อรักทุกคนเนาะ
ครับ
เอองวดนี้มีหวังไหมงวดนี้
มีหวังไหมเอา
มีมีทุกงวดครับ
อ๋อมีหวังทุกงวด
ความหวัง
ความหวังมีทุกดอก
อ่า
ซื้อทีเท่าไหร่
ฮะ
ซื้อทีเท่าไหร่
ใบหนึ่ง
ยี่สิบบาท
<laughs>
กะกะจะได้สามสิบล้านซื้อยี่สิบบาทเอง
อ๋อ อ๋อเอาเอาเอาซื้อไปเรื่อยครับ
ครับครับ
ดีฮะ เอาขอบคุณพี่นะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้หนักเหลือเกินดูดิ เอาข้าวสารมา เอ้าอะไรมาส่งครับตอนนี้ มีอะไรมาส่ง นะครับ อ้าว โอ้ร้านกาแฟก็ติดกระจกแล้วนี่ นะฮะ อ๋อเขามีโต๊ะมาส่งนะฮะ มีโต๊ะมาส่งน่าจะเป็นโต๊ะแล้วก็เต็นท์เนาะ เออ เฮเด เฮเดอยู่ไหน เอารถออกด่วน หลวงพ่อเอาของมาฝาก มารับเลยตอนนี้ นี่ฮะ
โอ้ข้าวมาพอดีเลยสาธ
เอาของมาฝากเฮียเด
ุ
เห็นบอกว่าข้าวสารหมด
ข้าว ข้าวสารหมดพอดีเลย
แล้วก็เอาเนี่ยของฝากจากหลวง้พ่อ
โอ สาธุขอบคุณหลวงพ่อมากเลยครับ
เอานี่ มะละกอกด้วยเอาไว้
สาธ
กินเปรี้ยว
ุ สาธุหลวงพ่อต่อยครับ
อ่าหลวงพ่อต้อยครับเอามาฝาก
สาธุครับ
ข้าวสารหนึ่งกระสอบ
จ้า
บอกว่าข้าวสารหมด
เดี๋ยวว่างๆนี้จิตพาคุณธดาไปกราบหลวงพ่อ
ครับผม
สาธุ พาเมียไปกราบหลวงพ่อกับพระอาจารย์สุวรรณยังอยู่เนาะ
โอ้อยู่อยู่อยู่
พาคุณธดาไปกราบ
ฮะ
สาธุบอกแล้วว่าได้
เขาจะกางเต็นท์ตรงนี้ครับ
ได้แล้วออกเลย
เออ
ออกตลอดเลย
ออกพอกัน
สาธุขอบคุณมากมาแล้วพี่มานามาแล้ว นี่ไงเป็นดังคำทำนาย บอกแล้วว่าจะได้ข้าว ใช่ใช่ เดี๋ยวถอยให้
อ๋อ
จอดข้างนอกเลยเดี๋ยวจอดข้างนอกเลย
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้กำลังเตรียมงานนะครับ วันที่เก้าพ่อผ้าป่าพ่อไผ่เอกชัยเนาะ นี่ฮะเตรียมงานกันขนโต๊ะขน เต็นท์ลงนะครับ อ่ะรถกระบะก็ออก
เพิ่นได้เพิ่นได้สิบกว่าเส้น
อ้าวเราการกางเต็นท์วันนี้ อันนี้คือหน่วยสนับสนุนนะ คือถ้าบกคือเอามาเติมใช่ไหม
ครับ
อ๋อถ้าบกคือเอามาเติมถ้าหมดก็คือเอามาเติมถ้าบางก็คือเอามาเติม
เอาเติมยังไม่มีน้ำกิน
นะครับ อันนี้พี่บุญมาเนาะ
บุญมีครับ
ฮะ
บุญมี
ไม่ได้ชื่อบุญมาใช่ไหม
บุญมี
อ๋อชื่อบุญมี บุญมีแต่กำบัง
บุญมีอิสลางกุลนะจะลำ
อ๋อ ไม่ใช่บุญมีแต่กำบังนะ
ไม่มี
อ๋อเป็นบุญมีแต่
กรรมดีทุกคน
<laughs> เอาเอาเอานะครับพี่บุญมีนะฮะตอนนี้กำลังเติมน้ำอยู่เนาะ
ไปเอา ออกให้เขาก่อน
อ๋อเอารถออก จากกลางเต็นท์เออนี่ฮะกำลังถอยรถออกจากกลางเต็นท์นะครับ อ้าวบรรยากาศเวลานี้นะครับเพิ่งมาถึงศูนย์ช้างทองคำ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างที่เกิดขึ้นนะครับไม่อยู่วันสองวัน ด้านหน้าก็ แปลนเอิดเติดครับเพิ่น เอายาออกนะฮะ แล้วก็ จัดเตรียมที่จอดรถนะครับร้านกาแฟก็ติดกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนบ้านพ่อพายยังไม่ยกนะเท่าที่ทราบ ปูนยังไม่เซ็ตตัว รถเต็นท์มาส่งนะครับเพื่อมากางเต็นท์เตรียมงานนะครับวันตั้มเป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับผม
สบายดีเนาะร้อนไหมวันนี้
นี่ก็อบอ้าวนิดหน่อย
อ๋ออบอ้าวอยู่หน่อยเนาะ
ครับ
เออเอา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  นะ ตอนนี้ป้าทองรู้สึกยังไงบ้างครับคาดหวังอะไรไหมในวันวันที่สิบหกเนี่ย
หกเหรอ
วันที่สิบหกคาดหวังอะไรไหมอ้าวตาบัวเรียกแล้ว เออ เอามาดูด้านนี้ครับพ่อพายเอกชัยเรา ก็ยังโยกโยกอยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับตาบัวครับ
เตรียมสถานที่หน่อย
ตรงนี้จะเอาเต็นท์มาเอาเต็นท์มาต่อตรงนี้หลังครับ
อ๋อจะเอาไว้ตรงนะฮะ อ๋อจะเอาเต็นท์มาต่อตรงนี้อีกหลังนึง
ครับ
อ๋อก็เลยจะย้ายเนาะ
ไม่ย้ายแล้วขยับให้มันกางเต็นท์ได้
โอ้ อ๋อเอาล้มออกให้กางเต็นท์ได้
ครับ
โอ้ เตรียมสถานที่นะครับใกล้วันแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้ก็วันที่แปดแล้วพรุ่งนี้ก็วันที่เก้า ใช่ไหม
วันนี้วันที่เจ็ด
แต่วันนี้
ฮะวันนี้วันที่หก
ที่เจ็ด
อ๋อวันที่เจ็ดโอ้ผมละลืมวันลืม
เอา
ลุงนนท์เลยลุงนนท์ก็เหมือนกัน
ข่าวแล้วเนี่ยเออ
วันที่เจ็ดก็พรุ่งนี้ก็ต้องแปดนะครับ
เอ อ เออผมก็คิดว่าเป็นงานพรุ่งนี้นะเห็นเขาเอาเตะเอาโต๊ะเอาเต็นท์มาลงเออ ก็คิดว่า จะดำเนินการวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าผมก็ตื่นเต้นอยากให้ถึงไวๆ
ครับ
ก็เลยนับวันเกินไปหน่อยนึง
เกินไปหน่อย ลุงนนท์ก็ว่าวันนี้วันที่แปดเนี่ยไม่ใช่
เออเอาเอาเอานี่ฮะ กำลัง จะกางเต็นท์มุมนี้นะครับ ได้ยินข่าวว่าป้าทองนะฮะเตรียมทีเด็ดไว้เซอร์ไพรส์ แม่แม่ยกแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพายที่มา จะแจกกล้วยร้อยถุงนะฮะได้ยินข่าว
เตรียมกล้วยไว้ให้ เอฟ ซี ถวายพ่อพาย
อ๋อเหรอฮะ นี่คือข่าวดีของแม่ทองนะฮะ
ครับ
เตรียมกล้วยไว้ถวายพ่อพายร้อยถุงนะฮะ
ครับผม
แต่ให้ซื้อใช่ไหม ไม่ได้แจก
ครับ
ให้ เอฟ ซีช่วยอุดหนุนบ้างนะคะ
จาก จาก
เออ
จากนานาครับ
อ่ะ
อ้าวมาช่วยกัน
อ่ะมามาเอาเอาเอา เอาเออโอ้เบาอยู่นะเนี่ยหนักอยู่
เอาครับ เอาแหละ
อ่ะวันนี้ก็มีข่าวดี มี เอฟ ซี ฝากมา
ว่า
เหมากล้วยห้าร้อยถุง
พอได้ครับ
เอาห้าร้อยบาทโทษที
โอ้ยดีใจหมดเลย
ไม่มีถึงห้าร้อยถึงห้าร้อยถุงห้าร้อยบาทพอมีค่ะ เอาเลยใช่ไหม
ตกใจหมด
เออเอาเอานี่คือบรรยากาศล่าสุดขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
เลย
เอาครับคุณสายทิพย์ครับจัดให้แล้วครับ ห้าถุงนะครับกล้วยพ่อพายนะครับ วันนี้ได้ มอบหมายให้แอดปนามานะครับเตรียมกล้วย ห้าชุดชุดละร้อยนะครับ รวมเป็นเงินห้าร้อยบาทนะครับ
ขอบคุณครับ
บอนพ่อพายนะ
อ่อนพ่อพาย
แล้วก็ ฝากให้แม่ทองห่อนะครับอธิษฐานให้ด้วยนะครับ ยกไหวไหมครับยกไหวไหม
ไม่ค่อยไหวแต่เอา
เออหนักเนาะเอามาช่วยกันยกเนาะ
อ่ะไป
เออนี่ฮะ โอ้ห้าห่อห้าถุงก็ถือว่าหนักพอสมควรนะฮะ เออเออเอาโต๊ะตรงไหนโต๊ะเรา วางตรงไหนก่อน เออโต๊ะไม่มีโต๊ะว่างเลยเนี่ย
เนี่ย
เออตรงนั้นบ่
อืม
โอ้เราไม่ได้เตรียมสถานที่ก่อนเนาะ เอาเอาถุงออกก่อนเอาถุงออกก่อน อืมรีบออกก่อน เออ โอ้น่าจะจัดสักสองถาด เออ นี่ครับคุณสายทิพย์ครับ ห้าชุดหนึ่งสามสี่ห้า อ่ะแม่ต้องแม่ทองห่อไอ้ฐานไอ้ฐานให้หน่อย ขอโชคลาภนะครับ
สาธุขอให้คุณแม่อะไรนะคะ
สายทิพย์ครับ
แม่สายทิพย์ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภ
บอกนะพอแล้วนะ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่เสกแล้วนะทรายไม่เอาแล้วนะ
สาธุ
ไม่เสกแล้วนะทราย
ครับผม อ่ะจัดให้แล้วครับแม่สายทิพย์ครับ กล้วยป้อนพระพายห้าชุดนะครับ
จะเอากล้วย
ผ่านแม่เขาระบุมาด้วยว่าต้องเป็นร้านแม่ทองห่อนะ
กินกล้วยกันเสก
เออเอาเอา
เสกทราย
ห้าชุดจัดให้แล้ว กล้วยห้าชุด ให้กับพ่อพาย เอาฝากให้ อ่าคุณก้อยอธิษฐานให้แม่สายทิพย์ด้วย
สายทิพย์
ขอโชคขอลาภขอรางวัลที่หนึ่ง ให้กับแอดมานะ
แน่แน่แน่
ให้เพื่อนนั่นละเออไอ้ทัดให้เพื่อนนะฮะเออ นี่ครับจัดให้แล้วครับ
แย่งกันตัวแบ่งบุญกันซื้อยังก็
สายทิพย์สายทิพย์
แม่สายทิพย์
เออเอา
ถึงอีกก้อนได้ปะ เอายัง
เออ อ่ะเดี๋ยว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 
อ่า กะไปใส่
อ่ะ หนึ่งสองสาม
ค่ะสาธุนะคะ แม่สายทิพย์ขอบารมีพ่อเอก ให้แม่สายทิพย์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ให้แม่สายทิพย์และครอบครัว มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ธุรกิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุสาธุค่ะ
วันนี้กล้วยห้าชุดเนาะ
ใช่ค่ะห้าชุด
ครับป้อนพ่อพาย ครับผม ให้พ่อพายนะ
ใส่ใบตองเลย
นี่ครับแม่สายทิพย์ครับป้อนพ่อพายแล้วนะ เอออ่ะมัมมัมครับพ่อพายครับอ่ะ
เอาเอา เอาไหนก่อน
โอ้เอาไหนก่อนเอาไหนก่อน เอาไปตองก่อนนะเออ